สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเราเปิดไพ่ขึ้นมา ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในดวงชะตาการงานครับ ไพ่ Judgment ครับ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนแห่งการฟื้นคืนในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ครับหากในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดวันศุกร์ท่านใดที่เจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องงาน ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกคุณว่า สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตาการงานของคุณครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำ เรียกได้ว่าบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับข่าวดีในเรื่องงาน หรือเป็นลักษณะของการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจมีเกณฑ์ได้ขยับขยาย ได้ลงทุนกับอะไรใหม่ๆ มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขายจะเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายจะฟื้นตัว ขายดิบขายดีกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา มีออเดอร์เยอะ มีออเดอร์เพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ค้าขายออนไลน์ หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้าง ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่การงานจะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีความสำเร็จในหน้าที่การงานเกิดขึ้น หรือว่าได้รับ โอกาสดีๆจากหัวหน้างาน บางคนอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คนในที่ทำงาน หรือเรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถก็ว่าได้นะครับไพ่ราชินีแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงาน มีเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี จะทำอะไรก็สำเร็จได้ไม่ยากนัก เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนในเรื่องงาน ดวงการงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนเกิดวันศุกร์ที่เจ้าชะตาเป็นหญิงนะครับ ส่วนเจ้าชะตาเป็นชายการงานดีก็ไม่น้อยหน้าคนที่ เป็นคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นสุภาพสตรีด้วยเช่นกันครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย แต่ว่าคนที่เป็นสุภาพสตรีเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ บอกได้เลยว่าการงานกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดี และก็เรียกได้ว่าจะมีข้อเสนอดีๆเข้ามา คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย หรือว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ มีคนต้องการตัวคุณไปร่วมงานด้วย มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์ครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ไพ่บทสรุปเป็นไพ่สามถ้วยครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์จะมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้น โดยเฉพาะใครที่ทำงานที่ต้องลุ้นยอด หรือว่าทำอะไรให้ได้ตามเป้า ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จได้ทำยอดได้ตามเป้านะครับ หรือคนที่ทำงานเป็นทีม ต้องบอกว่าเรียกได้ว่าจะมีความสำเร็จ ร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึง ความสำเร็จหรือว่าชัยชนะของคุณในเรื่องงานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ด้วยครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ ในบรรดาคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายนะครับ ต้องบอกว่าจะมีคนเกิดวันศุกร์อยู่กลุ่มหนึ่งครับ ที่ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ นั่นได้แก่คนเกิดวันศุกร์ที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับสื่อสารมวลชน ทำงานโฆษณา ทำงานประชาสัมพันธ์ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ หมอพยาบาล หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจการให้การรักษาโรค ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ คนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ ส่วนคนเกิดวันศุกร์ท่านใดที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานอยู่หรือว่ารองานอยู่สมัครงานไว้แล้วยังไม่ได้งาน สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นอาจารย์ปอคนเปิดดวงอยากให้คุณนั้นลองตั้งใจสม- สมัครงาน ลองตั้งใจหางาน โอกาสจะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคุณ คุณมีเกณฑ์จะได้งานคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินคนเกิดวันศุกร์ สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์การเงินเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องมีสติให้มากในเรื่องเงินครับไพ่ดิไฮโลแฟนหรือว่าไพ่พระสังฆราชใบนี้จะเตือนให้คนเกิดวันศุกร์นั้นใช้สติเยอะๆในเรื่องของการใช้จ่ายในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ และให้ระวังในเรื่องของการโดนเบียดเบียนในเรื่องเงินจากผู้อื่น คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังให้มากครับไพ่ศูนย์กลางคำทำนายไพ่ Temperance ไพ่ใบนี้จะพูดถึงคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ต้องรักษาสมดุล รายรับรายจ่ายให้ดี เงินไหลเข้าแล้วก็มักจะไหลออก เป็นลักษณะของการเข้ากระเป๋าซ้ายย้ายออกกระเป๋าขวา เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้น มีรายจ่ายเยอะ มีรายจ่ายมากเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้นจะต้องจัดระเบียบการเงินให้ดี ไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาได้ มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะแสดงถึงคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ อยู่ในช่วงเวลาที่เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดจะเก็บออม ต้องมองหาวิธีการเก็บออมให้ดีนะครับ หาวิธีเก็บเงินให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ หาวิธีที่เรานั้นจะเก็บออมได้แล้วไม่นำเงินที่เก็บออมนั้นออกมาใช้ถ้าไม่จำเป็นคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์มีไพ่สามดาบครับ ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการโดนโกง การโดนหลอกนะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ไม่ว่าจะมาจากมิจฉาชีพหรือว่าผู้คนใกล้ตัว ให้ใครยืมเงินระวังจะโดนเบี้ยวหนี้ระวังจะไม่ได้คืนคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายต้องระวังให้มากรวมถึงให้ระวังมีเรื่องผิดใจในเรื่องเงินเงินทองทองกับผู้อื่นครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้เว้นได้เว้นไปก่อนหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับก็เอาพอหอมปากหอมคอก็พอครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่าย มีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญ ที่สำคัญให้ระวังมิจฉาชีพนะครับ โดยเฉพาะมิจฉาชีพที่ผ่านเข้ามาในรูปแบบต่างๆ ผ่านเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเรา หรือผ่านเข้ามาทางโซเชียลมีเดียคนเกิดวันศุกร์ก็ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพที่หลอกให้ลงทุน หรือว่าออมเงินประเภทต่างๆ แล้วดูเหมือนได้กำไรสูงผิดปกติ คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังให้ดีนะครับ เช็คให้ชัวร์ดูให้แน่ใจครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่า สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ คนเกิดวันศุกร์จะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มีพลังงานด้านบวกครับ ทั้งจากไพ่หนึ่งถ้วยที่จะพูดถึงการเติมเต็มในเรื่องของความสุขความสบายใจ ใครที่ทะเลาะกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะคืนดีกันได้ ใครที่เลิกลากันไปจะได้หวนกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ความรู้สึกกันนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันศุกร์นั้นมีพลังงานด้านบวกเกิดขึ้นครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ความรักความสัมพันธ์เป็นไปแบบสบายๆไม่เร่งรีบนะครับ ส่วนใครที่คบหาดูใจกันมานานแล้ว ไพ่หกคทาจะพูดถึงการที่มีเกณฑ์ได้ขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ถ้าใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าความรักมีความสุขมีความสบายใจดี จะมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณนั้นได้มองเห็นข้อดีในตัวคนรักของคุณ อย่างที่คุณนั้นไม่เคยได้มองเห็นมาก่อนครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นคนโสด มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคู่ที่ถูกใจ มีคนที่เข้ามาจีบ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ได้เจอคนที่ชอบ ได้เจอคนที่ใช่ หรือว่าได้เจอคนอายุน้อยกว่าเข้ามาสานสัมพันธ์ครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย เอาละครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์นั้นได้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากมีเรื่องใดนะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่เป็นเรื่องทุกข์ใจร้อนใจก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญาครับ และสำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองครับ และคนเกิดวันศุกร์จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าคุณนั้นเลือกทางที่ดี เลือกทางในชีวิตของคุณได้นะครับ คุณสามารถออกแบบชีวิตคุณได้ และทางที่คุณเลือกทางที่คุณออกแบบชีวิตนั้น จะเป็นชะตาก้าวต่อไปของคุณครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ